พื้นที่ตามแนวชายแดนของไทย โดยเฉพาะแนวที่ติดกับสหภาพเมียนมา มีความยาวกว่า 2,400 กิโลเมตร นำมาสู่การติดต่อค้าขาย แลกเปลี่ยนผลผลิตการเกษตรกันมาช้านาน แต่ราษฎรไทยในพื้นที่ใกล้กับชายแดน ส่วนใหญ่ยังคงประสบกับปัญหาสำคัญในด้านคุณภาพชีวิต ทั้งปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคที่เพียงพอ ความยากจน การศึกษา สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาด้านความมั่นคงได้ตลอดเวลา เมื่อรวมกับปัญหาการลักลอบเข้าเมือง โดยผิดกฎหมายตามแนวชายแดน ทำให้พื้นที่เหล่านี้ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างทั่วถึงเป็นพิเศษ
ตางบดี ที่ว่าเข้ามานี่นะ ตางบดีมีเกียนนั่นนะมีเลาะนะเข้ามา ตึงบดีสักหน่อย
แต่ก่อนนี้มันอย่างว่ามันตังบดี จะไปโรงพยาบาลนี่สมัยแต่ก่อนนี้ก็ตังบ่ค่อยดีบ้านเฮาแต่ก่อนไปตามไล่ของมันนะ หามกันมากะ หามใส่ผ้าห่มหามมา
การทำงานของหน่วยงานราชการเองก็เป็นไปด้วยความยากลำบากในการเข้าถึงพื้นที่ โดยเฉพาะกองกำลังและยุทโธปกรณ์ทางการทหาร จึงยากที่จะควบคุมสิ่งผิดกฎหมาย และอาจเป็นภัยต่อความมั่นคง
ตอนที่ช่วงที่ไม่มีถนนนะครับ ตอนหน้าฝนนี่จะลำบาก เกี่ยวกับการส่งกำลังบำรุง การลาดตระเวน การตั้งด่านตรวจ และการเฝ้าตรวจ ทุกที่ที่ หมวดรับผิดชอบนะครับ ตอนส่งกำลังบำรุงนี่จะลำบากหน่อยตอนที่น้ำฝนน้ำจะท่วม การลำบากในการต้องใช้การเดินเท้ารถยนต์ไม่สามารถผ่าน แนวน้ำท่วมได้ ต้อง เดินเป็นหลักครับ การทำงานก็ ลาดตระเวนก็ต้องใช้เท้าลาดตระเวนด้วยเท้าเดินครับ เดินเท้านะครับ
ก็คือลำบากมากคือช่วงหน้าฝนครับน้ำจะท่วมหมดเลยอะ ถึงขนาดถึงเอารถมาทิ้งไว้ให้ ต้องลุยน้ำไปซื้อข้าวซื้อน้ำกันมากัน
กองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จึงได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาภาค 3 โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ต่างๆในพื้นที่ได้ดำเนินการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร และเสริมสร้างความมั่นคง โดยเริ่มต้นจากการก่อสร้างเส้นทางการคมนาคม ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มของการพัฒนาส่วนอื่นๆ ที่จะตามมามากมาย
ที่เรายังได้ดำเนินการก่อสร้างถนนนะครับ เส้นแรกก็คือ เส้นจากบ้านแม่กลเกณฑ์จากท้ายหมู่บ้านแม่กลเกณฑ์ไปยังพื้นที่ที่ชาวบ้านเรียกว่าเกาะมะนาวนะครับ อยู่ติดแม่น้ำเมยนะครับ มีความยาวประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับ เป็นถนนลูกรังกว้าง 5 เมตรนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี เป็นถนนขึ้น จากเส้นนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็นอีก 2 เส้นนะครับ ที่จะแยกเข้าไปสู่ ฐานปฏิบัติการเมยโค้งราษฎรก็ ใช้ประโยชน์จากเส้นนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีขึ้น ฐานปฏิบัติการแม่กลเกณฑ์อีก1เส้นนะครับ ระยะทางประมาณ 2 กิโลเศษ
คือนบคมาสร้างทางก็โอเค คือสามารถสัญจรไปได้ ชาวบ้านก็ ตกลงก็คือดีใจครับที่ว่าเกี่ยวเรื่องพืชผลการเกษตรนี่จะไม่ลำบาก เนื่องจากถนนนี่คือได้รับความสะดวก ขึ้นเลยครับ ดีกว่าเดินครับ นี่ไม่เกิน 15 นาทีครับ ถึงเลยครับมีเส้นทางช่วงนี้ก็มันจะสะดวกมากบางทีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งรถ2คันไปละ
ตอนตัดถนนนี่นบคได้แนวการวางท่อที่น้ำท่วมนะครับ ทำให้น้ำไม่ท่วม สามารถ ดำเนินการ ตาม หน่วยดำเนินการด้านปกติครับผมประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ จะเร็วกว่าเดิมครับ
ไปมาก็ง่าย เพราะหนทางก็ดี แต่ว่า กู้ปีกู้ปีมาก็ไม่ใช่เหมือนอีนะมาปีนี้บ่ได้ที่หนทางดี
ประเดี๋ยวนี้เป็นแปลงไปเฮือดีกะสบายดีกะประเดี๋ยวได้เป็นขี่รถไปกันเป็นสบายประเดี๋ยวหันปนไปกันกำเดียวเป็นปิกมากันจ้อยไปกำเดียวเอาอย่างไปส่ง เป็นฉะนั้น สะดวกสบายมานัก
สิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน เส้นทางคมนาคมที่ดีได้สร้างความสะดวกในการเดินทาง เป็นเส้นทางลำเลียงยุทโธปกรณ์ทางการทหารในพื้นที่ เส้นทางลาดตระเวน เพิ่มความคล่องตัวในการทำงาน ทั้งป้องกันและปราบปรามสิ่งผิดกฎหมาย และยังเป็นการสนับสนุนในด้านการส่งมอบวัสดุอุปกรณ์ เพื่อใช้ประโยชน์ต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ ให้เป็นไปอย่างราบรื่นของกองกำลังนเรศวรและกองกำลังผาเมืองในพื้นที่อีกด้วย
การก่อสร้างเส้นทางที่เราได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ยก็ได้รับทราบว่า ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองนะครับการลักลอบขนสิ่งของผิดกฎหมายนะครับตลอดจนยาเสพติดเนี่ย ก็มี ปัญหาตรงนี้ลดน้อยลงนะครับซึ่ง เป็นการ สามารถเข้าไปให้หน่วยความมั่นคงหลักในพื้นที่เนี่ย ได้มีถนนที่เข้าไปจับกุมบุกชาร์จได้ง่ายขึ้นนะครับ
สำหรับทางด้านยุทธศาสตร์นั้นก็มีแผนในเรื่องของแผนเผชิญเหตุ นะซึ่งเราได้จัดเตรียมไว้ทุกพื้นที่ที่มีความล่อแหลม แล้วก็มีกำลังของฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ตรงข้ามกับเรา นะจำเป็นต้องเราจะต้องจัดทำแผนเผชิญเหตุ ไว้นะในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา เพราะฉะนั้นเส้นทางเหล่านี้เป็นเส้นทางที่ถือว่าเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญ นะทั้ง 11 เส้นทางที่เรา ได้รับ การสนับสนุนนี้ก็เป็นเส้นทางทางยุทธศาสตร์ทั้งสิ้น ก็ไปยังฐานปฏิบัติการ ของเราทั้งสิ้นนะครับ
เมื่อการดำเนินการสร้างเส้นทางคมนาคม สามารถอำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ทหาร ให้สามารถเข้าถึงพื้นที่ ทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ได้โดยง่าย ดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรไทย ตามแนวชายแดนได้อย่างราบรื่น เป็นเสมือนการสร้างเกราะป้องกันปัญหาความมั่นคง ตามแนวชายแดนได้อย่างรัดกุม จึงเป็นคุณประโยชน์มหาศาลในทุกเส้นทางที่สำนักงานพัฒนาภาค 3 ต้องให้ความสำคัญและพร้อมที่จะพัฒนาสู่พื้นที่ให้มีความเจริญอย่างยั่งยืน